สวัสดีค่ะ วันนี้กันมาเจอ กันอีกแล้วนะคะ กับวันนี้นะคะ ฉลองฉลอง เฉลิมฉลองนะคะ เพื่อดึงดูด ความปรารถนาของเรานะคะ วันนี้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆ ของการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ได้ผลลัพธ์แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ รวดเร็วง่ายดายสบายลื่นปืดลื่นปืดสำหรับ ทุกๆคนนะคะ ที่กำลังใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการดำเนินชีวิตนะคะ การเฉลิมฉลองเพื่อดึงดูดความปรารถนาสำหรับ เทคนิคจักรวาลในวันนี้คือการเฉลิมฉลองเย่ๆนะคะ สำหรับความปรารถนาที่กำลังวิ่งเข้ามาหาคุณเป็นการสร้างเครื่องเตือนตัวคุณเอง และจักรวาลว่าความปรารถนาที่คุณคาดหวังไว้ คุณจะได้รับมันแล้ว เย่ๆ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในตัวคุณเอง เป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว คุณบรรลุเป้าหมายแล้ว เย้ จึงฉลองลองคิดดูนะ ถ้าคุณยังไม่ได้ คุณจะฉลองไปทำไม จริงปะ เทคนิคนี้ทำ จึงเป็นการจำลองสถานการณ์เพื่อหลอกจิตใต้สำนึกของคุณเอง ให้เขาจดจำว่าคุณได้รับความปรารถนาหรือสิ่งที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว จิตใต้สำนึกจึงจะน้อมนำสิ่งนั้นมาให้คุณได้จริงๆ เย้เย้เย้ หลายคนอ่านบทความนี้กำลังเกิดคำถามว่าแล้วจะเอาเงินเอาทองมาจากที่ไหนไปเฉลิมฉลอง ในเมื่อในความเป็นจริงคุณยังไม่ได้รับสิ่งสิ่งนั้น หรือสิ่งที่คุณปรารถนา ซึ่งก็อาจจะเป็นเงินทอง ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะยิ่งห่างไกลจากความปรารถนาและความมั่งคั่งนะคะ เพราะความเพราะคุณกำลังสร้าง mindset เพื่อคุณนั้นขาดอยู่ การเฉลิมฉลองไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองมากมาย คุณไม่จำเป็นจะต้องจัดงานปาร์ตี้ที่ใหญ่โต ซื้อของแบรนด์เนม ให้รางวัลตัวเอง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการดึงดูดความมั่งคั่งที่แท้จริง คือใช้พลังงานความมั่งคั่งที่คุณมีอยู่แล้ว ใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วสิคะ ไม่ต้องใหญ่โตมากมายอะไรเลย ทำเสมือนกับว่าคุณได้รับความปรารถนาเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายที่คุณวางไว้สำเร็จแล้ว คุณจึงให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองตามกำลังที่คุณมีอยู่ แล้วกลับบ้านไปวันนี้ฉันจะดู หนังที่ฉันชอบสักหน่อย ซีรีส์สักเรื่องเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จ ฉลองที่ฉันได้รับสิ่งที่ฉันต้องการเรียบร้อยแล้ว หรืออาจจะเป็นการฉลองด้วยการซื้อของกินอร่อยๆเล็กๆน้อยๆ หรืออยากจะกินอะไร หรืออาจจะเป็นวันที่คุณได้โทรคุยกับคนที่คุณรักนานขึ้น ให้เวลากับตนเองในการทำสิ่งต่างๆเยอะมากขึ้น พาตนเองไปเดินเล่นในสถานที่ที่คุณชอบ ซื้อหนังสือที่คุณอยากอ่าน แล้วก็ทำอะไรก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับคุณเลย ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่ใหญ่อะไรเลย จะเป็นอะไรก็ได้ เพียงแค่คุณมองว่านั่นน่ะ มันคือการที่ เฉลิมฉลอง ในโอกาสที่คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ และสิ่งที่คุณมุ่งมั่นแล้ว จิตใต้สำนึกจะ จิตใต้สำนึกของคุณจะถูกหลอกด้วยข้อมูลแห่งการเฉลิมฉลองนี้ เขาจะเชื่ออย่างง่ายดายและสนิทใจว่าคุณได้รับมันแล้วได้รับมันแล้ว คุณจึงเหนี่ยวนำดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆทำให้คุณได้รับจริงๆ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คือเทคนิคนี้นะ อะไรปลอม จิตใต้สำนึกเขาดูออกนะ เพราะฉะนั้นจงเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นในอนาคตเสมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจริงด้วยใจจริงนะจ๊ะ ให้ความ ให้มันมีความสุขออกมาจากภายใน แล้วโลก แล้วภายในไม่ช้าคุณจะได้โอกาสในการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของตนเองอีกครั้งนะคะ การเทคนิคนะคะ การเฉลิมฉลองเพื่อดึงดูดความปรารถนาวันนี้นะคะ เรามาแบ่งปัน เทคนิคดีๆให้กับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ คนอ่านด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้รวยๆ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 เด้อ